สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลฮะแม้ว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยณวันนี้จะไม่ใช่เป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียน เราเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งเรากลับมาได้อย่างแน่นอนซึ่งวันนี้เรามีอีกหนึ่งความภูมิใจนะเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าประเทศไทยนั้นมี ร้านขายอุปกรณ์ฟุตบอลที่เป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนร้านนี้เปรียบได้เสมือนกับสวรรค์ของคนที่ชอบรองเท้า ฟุตบอลนะครับร้านนี้รองเท้าทุกสีทุกสไตล์ทุกสิ่งที่คุณฝันจินตนาการจิ้นถึงนั้น มีหมดเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูร้านนี้ที่สยามสแควร์ครับ ร้านฟุตบอลสำหรับคนรุ่นใหม่นี้อยู่ในสยามสแควร์ซอย 6 มีถึง 4 ชั้น ชั้น 1 และ 2 เป็นอุปกรณ์ฟุตบอลนะครับส่วนชั้น 3 เป็นห้องปักรองเท้าแล้วก็เป็นห้องสกรีนเสื้อนักเตะชั้น 4 เป็นสนามหญ้าเทียมจำลองเพื่อลองรองเท้าแต่ช็อตเด็ดของแท้ก็คือในวันที่อาริฉลองการเปิดร้านอย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะเขาเอารองเท้าซุปตาทั้งนักเตะไทยและเทศมาโชว์และที่เด็ดสุดก็คือรองเท้าทุกคู่ถูกใส่ถูกใช้ลงสนามจริงมาแล้วเริ่มจากคู่นี้ฮะเป็นของกองหน้านามว่าซาริฟสายนุ้ยและนี่คือช็อตเด็ดตีลังกายิงประตูของเขาล่าสุดเขาจะย้ายจากบุรีรัมย์มาล่าตะข่ายให้ BEC เทโรครับ ส่วนคู่นี้คือรองเท้าประวัติศาสตร์นี่คือสตั๊ดคู่ที่ลีซอยิงลูกสุดมหัศจรรย์ใส่ทีมชาติญี่ปุ่น คู่นี้คืออาวุธคู่ใจสมัยเฟร์นันโด ตอเรสลงล่าตะข่ายให้กับลิเวอร์พูลเล่นดีจนถูกซื้อตัวไปเชลซีด้วยค่าตัว 2,500 ล้านบาทซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะสเปนที่มีค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาล 8 ปีกับ 157 ประตูและรองเท้าสตั๊ดคู่นี้ทำให้ดิดิเย ดร็อกบาถูกแฟนๆโหวตให้เป็นนักฟุตบอลที่เจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซี ดูเหมือนร้านอาริจะบ้าเปโดรนะฮะเพราะว่ามีหลายคู่เหลือเกินเปโดรคือนักเตะที่เผด็จศึกจบสกอร์ที่คมที่สุดในโลกทีมงานบาร์ซ่าหลายคนยังยอมรับว่าเมสซี่อาจเก่งกว่าแต่หากวัดจากความคมในการจบสกอร์ไม่มีใครในโลกเจ๋งเท่าเปโดร เร็วคล่องยิงแม่นจ่ายคมเวสลีย์ ชไนเดอร์คือกองกลางสุดยอดจอมทัพของทีมชาติฮอลแลนด์และอินเตอร์มิลานเร็วๆนี้เขาอาจย้ายมาค้าแข้งที่อังกฤษแมนยูลิเวอร์พูลและสเปอร์กำลังแข่งกันจีบอยู่ฮะ คู่นี้จัดไปโดยไรอัน กิกส์ผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอังกฤษจากผลงานพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 12 สมัยและช็อตเด็ดลากเดี่ยวยิงอาร์เซนอลในปี 1999 ช็อตนี้ปิดท้ายแบบหวานๆชมพูชมพูของอเล็กซิส ซานเชสนักเตะชิลีค่าตัวพันล้านแห่งบาร์เซโลนา มีรองเท้าเยอะแล้วก็ลงทุนแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าทำด้วยใจจริงๆพรุ่งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของร้านอาริว่ามุมมองของเขาเกี่ยวกับวงการกีฬาและวงการรองเท้าสตั๊ดนั้นเป็นยังไงจัดไปในชอทเด็ด กีฬาแชมป์สวัสดีครับ